เอาละครับขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาตอนเช้า ซึ่งร้อยวันพันปีเป็นมาตอนเช้า เอาละทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปที่มี คนขอมา คือก่อนหน้านี้ทุกคนมันมีคนมา ขอให้ผมทำ Q&A ซึ่งผมยังไม่อยากทำในตอนนี้ เพราะ ทุกคนคงจะเห็นแหละว่า คือ พูดยังไงดีวะ คือ มันก็ไม่ค่อยมีคนดูอะเก็ตปะ คือช่องผมมันไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้ว เพราะทำไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครมาถามแล้วก็จะตอบใครก็ไม่รู้ เพราะขนาดเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ใช่ไหมผมตอบไปไม่ถึงชั่วโมงอ่ะผมก็ตอบแล้วเขายังไม่กลับมาอ่านเลยบางคนอ่ะ ผมก็แบบ ก็ ละไม่ได้ละเรียกไงอ่ะ พักไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าถึงเวลาที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วจะมาทำให้แต่ว่าวันนี้ เราเลยจะขอเปลี่ยนมาทำเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับ YouTube ที่ผ่านมาของผมทั้ง หลายปี ก็นั่นแหละผมได้เตรียมคำถามมา หลายข้อเลยเนี่ยเห็นไหมได้จดคำถามมาก็เป็นคำถามที่ มีคนเคยถาม ทั้งมีคนเคยถามแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็อยากจะถามบวกกับบางคำถามเนี่ยก็เป็นในเชิง เกี่ยวกับช่องของผมด้วยก็เลยถือว่าเป็น Q&A ส่วนหนึ่งก็ได้นั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปสู่คำถามข้อแรกกันเลยดีกว่า เริ่มทำคลิปแรกเมื่อไหร่ เริ่มทำคลิปแรกตอน จำได้ว่าเมษาน่าจะ สักต้นเดือนช่วง เหมือนเคยจดไว้อยู่ช่วง6 เมษา2016 หรือ 17นี่แหละ โอเคคำถามข้อต่อไป ความรู้สึกครั้งแรกที่ทำคลิป ครั้งแรกหมายถึงคลิปแรกเลยใช่ไหม ถ้าคลิปแรกเลยก็คือ ผมว่ายังไงทุกคนก็ต้องเหมือนกันแหละถ้าทำคลิปแรกอะ ไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มไหนรูปแบบไหนก็เถอะ ยังไงทุกคนมันต้อง เรียกไงดีอะ ตื่นเต้นอยู่ละ ตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังกับผลลัพธ์ที่ มันจะได้มา ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะก็ตื่นเต้นอะมันก็แค่นั้นปะ คืออารมณ์ตอนทำคลิปแรกอะเราไม่ได้คิดอะไรหรอกเว้ยเพราะเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อนาคตต่อไปอะเราจะทำในรูปแบบไหนหรือเป็นยังไงหรือทำไปนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ตอนที่เราทำคลิปแรกเราเลยไม่ได้คิดอะไรมากกว่า แบบ ไม่โดนด่า ตอนนั้นมันก็ตื่นเต้นแหละก็แค่ตื่นเต้นอะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากกว่านั้น เพราะตอนนั้นอะเอาจริง มันเป็นยุคที่ทำให้เพื่อนดู ช่วงปีแรกเลยนะช่วงปีแรกผมทำให้เพื่อนดูเพราะว่าช่วงปีแรกผม ทำมาปีนึงอะ sub ขึ้นมาประมาณ200 sub แบบรวมเพื่อนแล้วนะรวมเพื่อนแล้วขึ้นมาประมาณ200 sub แล้วก็ในปีที่2อ่ะปีที่2ขึ้นมาถึง1,000กว่าๆเลย แบบขึ้นมาไวมากตอนนั้นตกใจมากแต่ก็ เราจะไม่เล่าต่อแล้วเพราะเดี๋ยวเราไปซ้ำกับข้ออื่นจะไม่ได้เล่า <laughs> โอเค ความรู้สึกในปัจจุบัน ความรู้สึกตอนนี้ เฉยๆตอนนี้รู้สึกว่าเราเฉยๆกับมันจะเรียกว่ายังไงดีอะ คือเราทำมาเป็นปกติหลายปีอะเราก็รู้สึกว่า เราอะทำได้ดีในรูปแบบของเราแล้วไงคือมันพัฒนาได้แต่หมายถึงว่า รูปแบบที่เราทำอะเราคิดว่ามันดีอยู่แล้วแต่มันก็พัฒนาได้ คำถามข้อต่อมา ผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านอะไรมาก็เราผ่านการแบบขึ้นไปจุดสูงสุดมาไม่สูงสุดดิเรียกว่าไงจุดที่สูงมาก่อนเราเคยไปอยู่ในจุดที่สูงมาก่อนมี ยอดซับเกือบหมื่นมียอดวิวหลังบ้านอะรวมกันเป็นล้านวิวจริงๆนะเพราะว่า ช่วงนั้นน่ะยอดวิวต่ำสุดของผมอะ ยอดวิวต่ำสุดของผมคือ แทบไม่ต่ำกว่า 400-500 400-500 นี่คือต่ำสุดแล้วนะแต่ถ้าเป็นในปัจจุบันเนี้ยต่ำสุดก็คือช่วง 70-90 วิวใช่ไหม สูงสุดก็คือ สูงสุดที่ทำได้ก็คือ 3,000 โดยประมาณ ไม่นับแบบคลิปที่อยู่มานานแล้วนะคลิปที่อยู่มานานแล้วมันปั่นไปเรื่อยๆไง ไอตอนนั้นน่ะลงไปคลิปเดียวอ่ะ ลงไปคลิปเดียวอ่ะก็ได้แบบเป็นยอดวิวเป็นพันแล้วอ่ะเป็นพันเป็นหมื่นแล้วอ่ะ บางคลิปลงไปไม่ถึงวันอ่ะขึ้นมาเป็นหมื่นอ่ะ แล้วมีอยู่คลิปนึงที่ ภายใน1อาทิตย์อ่ะ ภายใน1อาทิตย์ขึ้นมาถึง 300,000 ขึ้นมาถึง 300,000 วิว แล้วก็โดนแจ้งลบไปเนื่องจากมันติด18บวกเยอะเกินไป คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ YouTube กำลังเริ่มเปลี่ยนกฎเว้ยแล้ว แต่ที่งงอ่ะคือ <coughs> ที่งงอ่ะก็คือว่าไอ้คลิปที่ผมโดนแบนไปอ่ะไอ้ที่ว่าแสนหลายแสนวิวอ่ะ ช่องอื่นที่ยอดวิวแค่หมื่นแค่หลักหมื่นอ่ะ แม่งไม่ปลิวเว้ย นี่คืองงมาจนถึงวันเนี้ย เพราะว่าทุกวันเนี้ยไอ้คลิปพวกนั้นยังอยู่แต่คลิปผมอ่ะคือโดนแบนไปตั้งแต่ เดือนแรกที่ลงแล้วก็คือเพราะเดือนแรกอ่ะมันได้เป็นล้านวิวเลย ใช่เดือนแรกมันเกือบขึ้นล้านวิวแล้วนะ ผมไม่ได้แคปไว้อะแต่ผมแคปไว้ตอนมันขึ้นแสนวิว ถ้าผมหารูปเจออะผมจำได้ว่าผมแคปไปตอนแสนวิวแต่ พอมาสูงกว่านั้นแล้วผมไม่ได้แคปไว้มั้งแต่ถ้าหาได้อาจจะเอามาแปะไว้นะ คือตอนนั้นแบบ เฮ้ยแม่ง ปลื้มปิ่มมากอะเพราะว่า มึง10,000 sub อะ10,000 sub กับ ยอดวิวหลักล้านอะ คือมันสูงมากในสมัยนั้นอะ คือยอดวิวหลักล้านสำหรับ ช่องเล็กอะไม่เป็นอะไรที่แบบ เกิดขึ้นได้ยากอะยิ่งสมัยนี้ด้วยอะ ยิ่งสมัยนี้ยิ่งยาก แล้วคือสมัยนู้นอะคือกราฟผมมัน พุ่งมากอะแบบ ไม่เคยอยู่ต่ำมาก่อนเลยแล้วพอมาทำช่องเนี้ย มันก็คือมันเปลี่ยน คือมันรู้สึกแบบเปลี่ยนรู้สึกไอ้นี่ไปเลยอะ นั่นแหละแล้วก็ผ่านอะไรมาอีกใช่ไหม มันมีอีกผ่านช่วง มันไม่ใช่ช่วงนี่มันเป็น ทัวร์เป็นทัวร์แล้วกัน เป็นทัวร์เล็กๆเคยโดนทัวร์เล็กๆลงประมาณ 2-3 คนอย่างเงี้ยแล้วก็ไอตัว เจ้าของช่องก็รู้ด้วยก็คือ เราไปทำคลิปแบบ ไปทำคลิปด่าเขาซึ่ง ถามว่าสิ่งที่เราด่าไปอ่ะมันเป็นไอ้นี่ไหมก็ มันเป็นเรื่องจริงไหมมันก็มีส่วนที่เป็นแต่ก็เราก็พูดเกินไปจริงๆนะพอ เราย้อนกลับไปดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็พูดเกินไปจริงๆแหละ แล้วตอนนั้นก็คือก็ มีแบบ ผู้ติดตามเขามี แบบเด็กๆในช่องเขาอ่ะมาเจอคลิปเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาพูดว่า เฮ้ยทำไมพี่ทำอย่างนี้ ทำไมพี่ทำอย่างนี้เดี๋ยวมันเอาไปบอกพี่เขาแน่อะไรเงี้ย ตอนนั้นก็แบบก็แล้วแต่ครับ แบบห้าวอ่ะห้าวเป้งอ่ะ สมัยนั้นคือแบบ เกรี้ยวกราด พอไปไปมาๆก็เลยแบบเจ้าของช่องเขาก็มาจริงๆเว้ยมาแบบ เอาแอคเอานั่นแหละช่องเขาเลยมาเม้นในคลิปนั้นของเราอ่ะเขาก็เอ้ยเขาก็พูดดีแต่ว่า เขาพูดดีแต่เรารู้สึกแบบแย่ เขาพูดกับเราแบบพี่เข้าใจน้องนะว่าเนี่ยข้อมูลนี่ข้อมูลที่พี่ไปเอามาทำคลิป ซึ่ง มันเป็นข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้แต่เราก็ยอมรับตรงนั้น คือมันเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้อะคุณว่าพันทิปเชื่อถือได้ไหม แบบมันก็มี10ข้อใช่ไหมเขาก็จะแบบ เรียงมาทีละข้อเลยว่าเนี่ยอันนี้เอามาจากกระทู้นี้กระทู้นี้คือเป็นพันทิปหมดเลย คือบางอันอะมันก็เชื่อถือได้แต่คือพันทิปส่วนใหญ่อะข้อมูลในพันทิปส่วนใหญ่มันเชื่อถือไม่ได้เข้าใจปะ แต่ตอนนั้นผมก็แบบ ครับ ก็ไม่ได้อะไรเพราะแล้วก็ ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องขนาดนั้นอะเราแค่แบบ คิดว่าเอ้ยเรา เรารู้สึกขัดใจกับเนื้อหาตรงนี้ของเขาเราก็เลยทำคลิปนั้นมันเป็นคลิปที่แบบแม่งคลิกเรามากๆอะเราเลยแบบไม่ไหวละกูต้องทำคลิปอย่างนี้ละ นั่นแหละก็ไม่ดีนะแนะนำว่าอย่าทำเลยมันไม่ค่อยดีหรอก มันคือ อ่ะ แน่ๆคือปั่นกระแสอะ ปั่นกระแสมันดีมันได้ยอดแน่ๆแหละแต่ว่ามันไม่ดีหรอก ให้คนจำเราในทางที่ดีมัน work กว่าจริงๆจำเราในทางที่ดีอะมันไปได้ไกลกว่า ข้อต่อมา หน้ากล้องกับหลังกล้อง หน้ากล้องกับหลังกล้องเหรอ จะว่ายังไงดี ผมว่าทุกคนแหละ เป็นทุกคนแหละที่ว่าหน้ากล้องกับหลังกล้องอ่ะไม่เหมือนกัน คือมันไม่ใช่ว่าไม่เหมือนกันแบบ หน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะแต่คือแบบอย่างน้อยๆอ่ะมันจะมี เรื่องบางเรื่องหรือนิสัยบางอย่างที่เราไม่ได้แสดงออกไปหน้ากล้องหรือนิสัยที่เราแสดงออกมาหน้ากล้องบางทีมันก็ไม่ใช่นิสัยที่ เรา เป็นอยู่แล้ว เนี่ยเหมือนที่ผมคุยกับทุกคนเนี่ยแบบ ทุกคนเห็นผมในคลิปอะทุกคนบอกว่าผม แบบช่างจ้ออะไรเงี้ยแบบพูดเก่งพูดเยอะอะไรเงี้ย ในความเป็นจริงอะ ในความเป็นจริง ไม่ได้พูดเยอะขนาดนี้คือพูดเยอะอะจะพูดเยอะกับคนที่สนิทเว้ยแต่ก็ไม่ได้พูดเยอะขนาดนี้เหมือนกัน คือด้วยความที่เราทำหน้าที่ตรงนี้เราต้องพูดไปเรื่อยๆอะเก็ตป่ะเพื่อไม่ให้แบบมัน dead air พอมัน dead air เสร็จเราก็ต้องมาตัด เราต้องมาตัดออกสุดท้ายอ่ะมันก็คือการที่เราต้องพูดไปเรื่อยๆให้แบบให้มันจบคอนเทนต์อ่ะ นั่นแหละ คือยิ่งเราหาคอนเทนต์มาเยอะเท่าไหร่เราต้องอัดอัดอัดไปให้หมดเว้ยเหมือนในคลิปไรเดอร์อ่ะเห็นป่ะ คือในความเป็นจริงอ่ะคนเราไม่สามารถมาพากย์เรื่องไรเดอร์เป็น5นาที10นาทีได้ขนาดนั้นเว้ย คนเราก็ต้อง แบบมันอาจจะแบบสะกิดเพื่อนแบบเฮ้ยมึง รู้จักเรื่องนี้ป่ะอะไรเงี้ยมึงแบบเฮ้ยมึงคิดว่า ไรเดอร์ตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมันก็จะแค่ประมาณนี้เว้ยแบบก็จะถามตอบไปแบบคนละประโยค2ประโยคอะไรเงี้ย แล้วมันก็จบไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำอ่ะแต่นี่คือมานั่งทำกัน5นาที10นาที เดี๋ยวไปสู่คำถามข้อต่อไปกดดันหรือเปล่า ถามว่ากดดันไหมกดดันนะ คือมันเป็นการกดดันที่ มันมาจาก หลายๆสังคมอ่ะซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือว่า อะไรต่างๆ คือ คืออย่างที่บอกอะว่าด้วยความที่ ผมก็ต้องเริ่มใหม่หมดเพราะฉะนั้นแล้ว มันเลยกลายเป็นว่าผมอะไม่มีอะไรติดตัวเลยผมจะต้องแบบดันตัวเองขึ้นไป มันเป็นรายการกดดันจากตัวเองด้วยอะส่วนหนึ่งอะ ส่วนใหญ่ๆเลยอะเป็นการกดดันจากตัวเองเพราะว่าผมเคยอยู่จุดที่สูงมาก่อนแล้วเราอยู่แบบ คือเข้าใจเปล่าว่ายิ่งบินสูงอะยิ่งตกมาเจ็บ แล้วแม่งเจ็บจริงเว้ยแบบเจ็บหนักเจ็บ น่วมไปหมดอะ คือจากแต่ก่อนที่แบบ ที่เคยที่เราผ่านๆมา ที่ผมเล่าให้ผ่านๆมาข้อก่อนๆอะ คือแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมไม่แบบไม่ได้โม้เลยคือมีหลักฐานทั้งหมดผมแคปไว้หมด ไอ้เวลาแบบ ยอดขึ้นเมื่อก่อนอะผมแคปไว้หมดเลย เพราะแบบเก็ตเด็กอะ ด้วยความเด็กอะเราแบบ มันมียอดเยอะๆเราก็ต้องแคปเป็นปกติแล้วแบบอยากอวดเพื่อนอยากให้ทุกคนรับรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละมันเป็นการกดดันจากตัวเองเสียส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละ <chuckles> ยังไงมันก็ต้องกดดันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอยู่สูงอยู่ต่ำมันต้องกดดันอยู่แล้วยิ่งอยู่สูงยิ่งกดดันด้วยซ้ำ เพราะเราก็ต้องรักษาเกณฑ์ของเราใช่เปล่า นั่นแหละโอเคไปคำถามข้อต่อไป ยังจะทำต่อไปจนถึงเมื่อไหร่ ตอบยากนะ ตอบยากมากๆเลยอะเพราะว่าเรา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำไปได้ถึงเมื่อไหร่ แต่ ที่เราคิดนะ ที่เราคิดก็คงจะอีก 2-4 ปีเนี่ยแหละ ทำไมผมถึงกล้าตอบว่า 2-4 ปีเพราะว่า ถ้าภายใน 2-4 ปีเนี้ย อะไรหลายๆอย่างในช่องอะมันยังไม่ดีขึ้นน่ะ มันก็ควรจะไปได้แล้วเพราะมันก็10 ปีแล้วนะ เราอยู่ตรงนี้มา10 ปีแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ไอ้ 2-4 ปีที่ว่าเนี่ยก็คือผมเรียนจบแล้วเว้ยก็คือไปทำงานดีกว่า ส่วนไอ้ตรงเนี้ยก็คงจะไม่ได้ทิ้งถาวรก็คงจะแบบ ว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่ทำอะไรเงี้ย หรือแบบ ทำ หรือแบบทำตลอดแต่เป็นแบบลด volume ลงอะไรเงี้ยที่เราลงคลิปแบบอาทิตย์ละ4 วันอย่างเงี้ย เราอาจจะลงคลิปแบบ อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งประมาณนั้นน่ะหรือไม่ก็แบบ นานๆทีลงอะไรเงี้ย ก็ใจอะใจมันยังไม่อยากทิ้งหรอกแต่ว่า ถ้าอนาคตอะอนาคตมันเจอสิ่งที่ดีกว่ามันเจออะไรที่มันไปได้ มันไปได้ดีกว่า ก็คงจะเลือกทางนั้นมากกว่า คือตอนนี้เรายัง คือตอนนี้ทางอ่ะมันไม่ได้มีให้เราเลือกเยอะขนาดนั้นเว้ย ผมคิดว่าตอนนี้ณตอนนี้สำหรับผมนะ YouTube แบบแม่งดีสุดแล้ว แล้วก็ทำอย่างอื่นเสริมไปเรื่อยๆ ถึงมันจะไม่ได้เงินเป็นหลักไม่ได้เงินแบบคงที่แต่เราก็แบบ มันก็ยัง มันโอเคสุดแล้วในตอนนี้เพราะว่า เราไม่ได้ เราตอนเนี้ยมันไม่ได้ชีวิตกับหลายๆอย่างตอนเนี้ยมันยังทำในสิ่งพวกนั้นไม่ได้ แบบเราก็ทำงานเต็มเวลาไม่ได้เพราะเราก็ติดเรียนด้วยอะไรด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วการทำอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคสุดมัน work สุดแล้ว โอเคคำถามข้อต่อมา คาดหวังอะไรบ้าง คาดหวังอะไรบ้าง ตอนเนี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันแล้วพูดตรงๆไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันแล้วถ้าเกิดว่ามันภายในปีเนี้ยมันยังไม่ดีขึ้นอ่ะ หมายถึงปีที่จะถึงเนี่ย ภายในปีหนึ่งปีที่จะถึงเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะก็คงจะปล่อยแล้วคงจะเฉยๆกับมันละ ทำ ไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้สนใจอะไรมันแล้วอ่ะคำถามข้อต่อมา เป้าหมายที่วางเอาไว้ เป้าหมายที่วางเอาไว้ของผมก็คือผมอ่ะถ้าเข้าไปดูให้ทุกคนกดเข้าไปดูที่หน้าช่องก่อน เดี๋ยวขึ้นให้ดูก็ได้ แล้วดูที่ปกช่องอ่ะไอ้ปกหลังอ่ะทุกคนก็จะเห็นว่าผมเขียนไว้ว่า go to 10,000 sub ใช่ไหม นั่นแหละทุกคนคือเป้าหมายในตอนนี้ของผมก็คือ การขึ้นไปถึง 10,000 subscriber ภายในปีหน้า คือ10เท่าของตอนนี้10 เท่าของตอนนี้ภายใน1ปีอ่ะซึ่งผมคิดว่า ถ้ามันเฉียดๆอ่ะก็ยังโอเคแต่ถ้าเกิดมันไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ อันนี้ก็เริ่มคิดแล้ว ถ้ามันไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะอันนี้ก็น่าคิดแล้วแต่ว่าถ้ามันถึงครึ่งอ่ะ ถ้ามันได้ถึงครึ่งจริงๆอ่ะแปลว่าเรากำลังจะกลับไปอยู่จุดเดิมเรากำลังกลับไปสู่ จุดที่เราเคยอยู่ได้แล้วคือเกิน 5,000 อ่ะ คือเกิน 5,000 ขึ้นไปอ่ะคือเราอยู่จุดเดิมได้แล้วเว้ย แต่ตอนเนี้ยเป้าหมายของเราเลยที่เราตั้งเอาไว้คือ 10,000 ภายใน1ปี ซึ่งถ้าไม่ถึงก็ขอให้มันเกิน 5,000 ละกัน ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ก็เป็น 1,100 เดี๋ยวคงเพิ่มไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงตอนนู้นนะผมว่าคงได้สัก 5,000 แหละ ปีตั้งปีหนึ่ง 4,000 ไม่น่าเยอะเท่าไหร่ <laughs> ไม่น่าเยอะเท่าไหร่ เพราะงั้นแล้วทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะ ถ้าถึง 5,000 แล้วผมอาจจะทำพวก สมัครสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยที่คนเขาทำกันนะจริงๆตอนนี้ YouTube มันส่งเมลมาเรื่อยๆเลยแบบเอ้ยมึงทำสักทีอะไรเงี้ย ผมก็แบบทำให้กูทำขายใครอะก็กูไม่มีคนดูอะ คือมันถึง 1,000 ซับแล้วแต่ว่า 1,000 ซับเนี่ยเหี้ยพันใน 1,000 คนเนี่ยจะมีสักกี่คนมาซื้อกู <laughs> จริงปะ โอเคคำถามข้อสุดท้ายแล้ว คำถามข้อสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังคิดอยากจะทำ ก็ ให้คิดดีๆคิดเยอะๆ คิดให้ถี่ถ้วน ไม่ได้หมายถึงว่าการจะเข้ามาไม่ได้หมายถึงคิดเรื่องที่จะเข้ามาทำนะ ให้คิด ใน หลายๆอย่างอ่ะคือ YouTube ทุกวันนี้มันเป็นหลักไม่ได้แล้วคือเมื่อก่อนมันเคยเป็นหลักได้นะแต่ทุกวันนี้ มันเป็นหลักไม่ได้แล้วสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำอ่ะ คือมันจะเป็นหลักได้ก็เฉพาะคนที่ มียอดผู้ติดตามแบบหลักแสนขึ้นไปอ่ะอันนั้นคือแบบเริ่มทำเป็น หลักได้ แต่ก็ยังไม่ ค่อยยังแบบยังหากินกับมันได้ไม่เต็มที่เหมือนกันอ่ะ คือยอดผู้ติดตามเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมีเงินกินขนาดไหนนะแต่มันหมายถึงมันเป็นตัวการันตีเฉยๆว่า อย่างน้อยเนี่ยใน 100,000 คนใน หลายหลายแสนคนที่ติดตามเราอยู่เนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีสัก 20-30% ที่ ตามมาดูคลิปเราตลอด ซึ่งนั่นหมายถึงว่าจะมีคนราวๆ 2-3 หมื่น คนเข้ามาดูคลิปเรา ซึ่งก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ได้การันตีเสมอไป ซึ่ง ผมไม่สามารถ อธิบายให้ทุกคนฟังได้เลยว่าการให้เงินของ YouTube เนี่ยมันทำยังไงแต่ถ้าใครเข้ามา อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็รู้เอง เดี๋ยว พอแบบเห็นเลขหลังบ้านแล้วเดี๋ยวก็รู้เอง นั่นแหละให้คิดดีๆคือ เราต้องมีงานที่เราต้องมีงานรองรับอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่าว่าการทำ YouTube ในยุคนี้คุณต้องมีงานรองรับในระดับหนึ่ง ต้องมีงานรองรับหรือไม่ก็ มี พื้นฐานที่แบบแข็งแรงอ่ะมีรากฐานที่แข็งแรงก็แบบ บ้านมีเงินหรือ อะไรอย่างเงี้ย แบบมีเงินอยู่แล้วหรือมีงานทำที่มั่นคงอยู่แล้วอ่ะอันนั้นถึงทำได้ แต่ถ้าแบบคุณเป็นศูนย์เลยอ่ะคุณอย่าหวังจะทำคือมันทำได้แต่ว่า ถ้าคุณไม่หวังเงินน่ะ ถ้าคุณไม่หวังเงินน่ะอันนั้นทำได้แต่ถ้าคุณจะหวังเงินน่ะ คุณต้องมี backup อยู่แล้วนะ ต้องมี backup ในระดับหนึ่งเลยพอทำมาแล้วอ่ะ ก็เวลาจะตัดสินใจอะไรในการทำเนี่ย คิดเยอะๆไม่งั้นก็จะเหมือนที่ผมเคยเล่ามา ก็นั่นแหละทุกคน สิ่งที่อยากจะฝากก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ ผมคิดว่าถ้าทุกคนอ่ะเข้ามาทำเองอ่ะถ้าทุกคนเข้ามาทำอ่ะทุกคนก็จะรู้เองไว้ว่าอะไรคืออะไร ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ไว้ด้วย สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่เมื่อร่วมกัน See you.